ก็สวัสดีครับวันนี้จะมาบอกวิธีนะครับ ในการเปลี่ยนภาษา เกมนะครับเมนูนะครับใน เกม Rad Rodgers นะครับของเครื่อง Nintendo switch นะครับซึ่งผมโหลดมาจากโซนญี่ปุ่นนะครับทำให้ตอนเริ่มต้นเกมเนี่ย มันไม่มีภาษาอังกฤษนะครับก็อาจจะเลือกเมนูอะไรเงี้ยมันจะยุ่งยากทีนี้เราก็จะมา เปลี่ยนให้เป็น เมนูภาษาอังกฤษนะครับ ตัวนี้ก็ได้รับความช่วยเหลือมาจากในกลุ่ม Facebook นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับรอมันโหลดก่อน ก็อันนี้รู้สึกจะชื่อคุณเฉลิมชัยนะครับ เฉลิมชาติ เฉลิมชาตินะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ก็ตอนแรกเข้าอันนี้ผมเล่นไปแล้วนะครับก็เข้ามาหน้าหน้านี้ แล้วก็ กดเข้าเกมนะครับอันนี้จะให้มีให้เลือกหนึ่งคนสองคนถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับ เลขหนึ่งกับเลขสอง พอเข้ามาในเกมแล้วก็โหลดเกมนะครับพอมาถึงหน้าเนี้ยปุ๊บเราก็กดเครื่องหมายบวก นะครับก็จะเข้ามาในเมนู option นะครับเสร็จแล้วเรามาเลือก อันล่างสุดเลยนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวนะ อันแรกอันแรก อ้าวไม่ใช่ อันที่สองเอออันที่สองนะครับ นี่นะครับพอกดเครื่องหมายบวกปั๊บนี่แล้วเรามาเลือกอันที่สอง พออันที่สองปุ๊บเราเลือกมาอันล่างสุดเลย นะครับนี่มันจะมีสองบรรทัดให้เราเลือกนะครับให้เราเลือกบรรทัดที่สองเนี่ย มา เลือกขีดอันเนี้ยมาอยู่อันแรกสุดเลย นะครับ เราเลือกขีดมาอยู่อันแรกสุด ก็จะเป็นภาษาอังกฤษแต่อันเนี้ยมันจะเป็นภาษาญี่ปุ่นบอกว่าเป็นภาษาอังกฤษนะ อ่าเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเรามาเลือกกดตกลงตรงปุ่มนี้นะครับ กดปั๊บแล้วเรารอสักครู่หนึ่ง นี่มันจะขึ้น ว่า setting เนี่ย save เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเรากดโอเค เห็นไหมครับอันนี้จะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษแล้ว ทีนี้ก็ เล่นง่ายแล้วเวลาเราเข้าเมนูอะไรเงี้ยครับ ก็กดออกเห็นไหมครับอันนี้มันก็จะเห็นเป็นภาษาอังกฤษก็มีกราฟิก audio controller นะครับ นะครับแล้วก็อันนี้อะไรอะ Parent อ่า control นะครับการบังคับ นี่นะครับ ก็โอเคครับ นี่กดออกนะครับ yes no อ่า นี่ออกมาเริ่มต้นใหม่ ทีนี้ก็จะเข้าเกมมาเริ่มต้นนี่ครับ เป็นภาษาอังกฤษแล้ว ทีนี้ก็ เล่นง่ายครับ ง่ายขึ้นนะครับ ก็จะมีนี่มี continue new game battle mode option help นะครับ แล้วก็เมนูต่างๆ นี่มีโบนัสมีอะไรด้วย ก็คลิปนี้ก็เป็นสั้นๆนะครับ ขอบคุณสำหรับ การ ช่วยเหลือของกลุ่มสมาชิกนะครับ ใน Facebook ด้วยนะครับ คุณเฉลิม คุณเฉลิมชาตินะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ขอให้เล่นเกม Nintendo Switch อย่างมีความสุขนะครับ ซื้อลิขสิทธิ์นะครับ ซื้อ เกมแท้นะครับ ก็เวลาเล่นก็จะสบายใจ กว่าเราไปเล่นในพวก กุ๊กกุ๋ยด้านมืดนะครับ หรือว่าไป ดัดแปลงเครื่องนะครับ เพื่อจะเล่นแผ่นกรอบนะครับ มันก็ไม่ดีนะครับ เขาตั้งใจทำมาให้เราเล่น เนี่ยเราก็สามารถหาเกมถูกๆมาเล่นได้นะครับ เนี่ยก็ถือว่าราคาไม่แพงนะครับ ไม่ถึง ไม่ไม่กี่สิบบาทเองหลักสิบอะครับ เกมก็ใช้ได้นะครับ ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ